Hello morning ตอนนี้เราอยู่กันที่ Queenstown ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า จะเที่ยงแล้วนะคะ อากาศตอนนี้คือหนาวมาก พูดแล้วแบบมีควันออกมาจากปากอะไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ เราอยู่ที่ lake ที่ Queenstown สวยมากทุกคนมีน้องเป็ดด้วย เดี๋ยวให้ดูดูนี่ เห็นไหม ข้างหลังคือแบบว่าวิวหลักล้านสุดๆอะดูดิ เมื่อกี้เราสั่งมาป่าเมื่อกี้เราสั่งมามีรสอะไรบ้างนะ
ป้าจำไม่ได้กาแฟอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่มีกาแฟ
อะไรนะเฮลชนะ
เป็น hazelnut อ๋อจำได้แล้วมีข้างล่างเป็น honey cookie นะคะ honey cookie เป็นแบบเหมือนว่า ถ้ามานิวซีแลนด์ต้องกิน เพราะว่ามันเป็น
Signature
ใช่ มันเป็นรส signature เลย
Layer Custom
แล้วเหมือนอันนั้นเลยอะ hazelnut ใน Ferrero Rocher ตอนนี้เรากำลังนั่งกอนโดล่าขึ้นไปเพื่อไปเล่น luge นะคะทุกคน เพิ่งเล่น luge เสร็จทุกคนสนุกไหมมิ
โอ้ย มาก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 
เราสองคนเล่นไปสามรอบนะคะ
ใช่
คือดูสภาพหัวด้วยเลยอะ
ภาพชราขนาดนี้ก็ยังมาไหวอยู่นะคะ
เออ คือมันมีสองเลนนะ
ใช่ใช่
มันจะมีเลนที่แบบว่าขับขับไวๆกับเลนที่ขับช้าอย่างเงี้ย
แต่เลนแรกอะเราไปผิดทางถูกไหมลูก
ใช่เราไปผิดทางเราอ่ะจริงๆเราตั้งใจจะไปเลนช้า
เราไปเลนเออ
แต่เราไปผิดทาง <laughs> เราไปเราไปเลนแรกก็คือซิ่งค่ะเกือบทะลุตกเขา
ค่ะค่ะ ฟาสค่ะ
New World มันเป็น feel เหมือนโลตัสไหม
แต่ว่ามันดีนะ
โลใช่มันเป็น feel แบบโลตัสที่บ้านเรา แล้วก็ได้นมอันนี้มาด้วย นมอันนี้เคยกินตอนที่แบบสมัยเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์คือตอนนั้นน่ะกินทุกอาทิตย์เพราะว่าชอบมากอร่อยมากนะนมช็อกโกแลตอันนี้ ตอนนี้เราจะมา
ก็
ดูปลาแซลมอน
วันนี้เราจะดูอุปกรณ์ไปทำยำกับส้มตำ
ใช่ วันนี้เราจะมาใน feel อาหารอีสานนะคะ
ค่ะเราก็ feel นี้ทุกวันละค่ะเออ feel เรา feel
Queentown day สองวันนี้เรามาอยู่กันที่ Shotover
อ๋อ นู่น Shotover Jetty
ใช่เราอยู่กันที่ Shotover Jetty นะคะ
ใช่
คือมันเป็นน้ำแข็งเลยอะ <laughs>
เย็นมากเย็นไม่ไหว
รถเป็นน้ำแข็งเลยอะตอนนี้
วันนี้เรามุ่งหน้าไปที่มิลฟอร์ดซาวด์ใช้เวลาขับรถประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็คือไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลมาก ระหว่างทางก็คือจะมีจุด checkpoint ถ่ายรูปต่างๆเยอะมาก คือที่นี่สมเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวจริงๆอะทริปนี้บ้านเราเลือกที่จะเช่ารถแล้วก็ขับเที่ยวกันเองนะคะ คือแบบมันสะดวกมาก เส้นทางก็ง่าย ถนนก็รถไม่เยอะ เลยขับรถกันได้ชิวๆเลย ระหว่างทางก็คือแวะร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ไปได้เรื่อยๆเลย
นี้เรากำลังมุ่งหน้าไปเตอานาวกันนะคะ แต่ว่าเรามาแวะจอดถ่ายรูปกันตรงนี้ โอ้สวยมาก ข้างหลังเห็นไหม วิวคือแบบ โอ้โห อยู่ที่ปั๊มน้ำมันกันนะคะทุกคน คือง่ายมาก ก็แค่เติมน้ำมันนะ แล้วก็ไปคิดเงินข้างในแค่นี้เลย ง่ายสุดๆสะดวกมาก เราสามารถเติมเองได้เลย
ตอนนี้คือมาได้ครึ่งทางของมิลฟอร์ดซาวด์แล้วนะคะทุกคน แต่เรานอนพักเอาแรงหนึ่งคืนกันก่อนที่เตฮานาว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mirror Lake นะคะก็คือหนาวมากทุกคน แต่เหมือนวันนี้มันไม่ค่อยเห็นความเป็นแบบสะท้อนเท่าไหร่ เพราะว่าหมอกลงเยอะนะ โชคดีเราก็จะได้เจอแบบว่านก iconic ประจำป่านี้นะทุกคนก็คือนกตัวนี้
มิลเลอร์เลก็คืออีก spot หนึ่งที่ควรแวะก่อนจะไปถึงมิลฟอร์ดซาวด์นะคะ แต่เหมือนว่าวันที่เรามาอากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเลยไม่ค่อยเห็นภาพสะท้อนของ lake กับท้องฟ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือที่มิลฟอร์ดซาวด์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรือของเราคืออันไหน ที่จองมาคืออันเล็กจิ๋ว เรือจิ๋วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพามาดู
เราจะใช้เวลาอยู่บนเรือน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วบนเรือเขาก็จะมีแจกกาแฟ มีแจกน้ำร้อน มีแจกชา แล้วก็แจกคุกกี้บิสกิตอะไรอย่างนี้ให้กินรองท้องด้วย ทุกคนเห็นน้ำตกตรงนี้ไหมคะ นี่ก็คือจะเป็นจุดไฮไลท์เลยของมิลฟอร์ดซาวด์เขาจะพาเรานั่งเรือไปใกล้น้ำตกตรงนี้ แล้วก็จะมีน้องแมวน้ำออกมาทักทายเราด้วย
อ่ะอ่ะยืนพี่แล้วสิใครให้